鳴りやまぬ鐘に告げられるのは目覚め君のない現実、未来と引き換えに君を願えばたどり着けるでしょう。
สวัสดีครับพบกับผมไอเทพซ่าอีกครั้งหนึงครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Hero of New Earth นะครับ ตอนนี้เขาได้เลือก Hero เราเล่นโหมดธรรมดานะครับ แต่เป็น3ทางทีมละ3-3นะครับ ผมจะเล่นอะไรดี ตอนนี้เราอยู่กับ น้องซับนะครับ น้องซับขอเสียงหน่อยครับ
โอ้
<laughs>
เสียงคือหมาเลย
โอ้
ตอนนี้เราอยู่กับน้องซับแล้วก็น้องดิวนะครับ
ก็อยู่ที่ผ่าเงียบไปหน้าเลย
ผมจะเล่นอะไรดี
นี่เล่นตัวนี้
เขามีโคนอสอ่ะ เล่นตัวอะไรดี
วันนี้จะมาเล่นตรงนี้ครั้งแรกนะครับ
งงงวยครับ งงงวย ไม่รู้จะเล่นอะไร
วีโว
ตื่นมาผมยังไม่ได้คิดเลยผมจะเล่นตัวอะไร
ลืมแล้วไง
เอาเขามีมันเริ่มว่าเล่นแล้ว น้องซับจะเล่นแบ็กสมิธเหรอ
เล่นไอเบิร์ดครับเล่นไอเบิร์ด
เอาเป็นตัวสตันมาไม่ดีกว่าเหรอ
ตันไม่ได้หรือยังไง
น้องตันไม่ได้พี่ตันเองก็ได้
Let's get it on.
ครับวันนี้ผมจะมาเล่นแฮมเมอร์สตองนะครับ ซึ่งไม่ได้เล่นมา1วันเต็มๆครับแฮมเมอร์สตอง <laughs> โอ้โหเพิ่งเล่นมาเมื่อวานตาหนึ่ง
หนึ่งวันเต็มๆ
<laughs> 1วันเต็มๆครับไม่ได้เล่น <laughs> รวมกัน 24ชั่วโมงครับ
พูดได้ยังไง
<laughs> ไม่ได้เล่นมาตั้ง24ชั่วโมงครับตัวนี้
ยังมา24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับแฮมเมอร์สตองออกเป็นนี่นะครับมาริมันนา ออกอะไรต่อดี จะถามครับ จะถามครับเพราะผมไม่รู้ผมจะออกอะไร
แต่กูมัวไปเลยมันต้องทันยัง
ออกเป็น
มังกี้อยู่หรือเปล่า
สร้อยนะครับ แล้วก็รองเท้า
เดินบวกเลยครับเดินบวกเลยครับเรื่องแรกเดินบวกครับ อยู่ไหนเอ่ย MK หลุดครับ
มามังกี้คิงหลุดนะครับ
หลุดไหม
เราจะหยุดรอเขาไหม
เจอกับโคนอสครับเจอกับโคนอส
หยุดรอเขาก่อนก็ได้ครับ ระวังคนเดินป้อมซอยนะ
ผมว่าจะบวกเลยนะ เครื่องกำลังร้อนนะต้องเข้าใจ
Hammer Storm ครับเป็นตัว stun แล้วก็ตัวแทงที่ดีนะครับ ท่าหนึ่งเป็นท่าโยนค้อนนะครับ เป็นท่าติด stun จะติด stun ประมาณ2วินาทีนะครับ ท่า2ตี เวลาตี unit creep มันจะกระจายเป็นวงรอบประมาณ 15% นะครับ แต่ตอนมันตันผมไม่รู้เท่าไหร่ผม <laughs> ไม่ได้เช็ค ท่า3เป็นท่าเพิ่มเกราะนะครับ เพิ่มเกราะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ 14% ส่วน ulti นะครับ เป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ตนเอง 100% นะครับ เป็นระยะเวลา 25 นาที เขาคงไม่เข้ามาแล้วล่ะ
เราก็เหลือกันอยู่แค่สองคน
สองคนก็อย่ากลัวครับ
งานนี้จะไหวไหมครับขอเสียงครับ ไหวไหมครับงานนี้ครับ คุณว่าจังไหน
ครับมังกี้คิงครับเขาหลุดไปแล้ว งั้นก็ปล่อยเขาไปตามกรรมเขาครับ อ๋อสีฟ้าโคนอสครับโคนอสอยู่กลางนะครับ ปิดประตูชนะไปได้เลยครับ เพราะว่า มีแต่ตัวสตัน <laughs> ไม่มีตัวป่วน ไม่มีตัวป่วนเลยนะครับ ตอนนี้มีแต่ตัวสตัน นี่ครับท่าสตันครับ
เป็นมากใช้เลยครับ
เขาก็ขยันใบ้ผมเนาะ
เจอวาดินใช่ไหม
ก็ ซอยคีบไปได้2ตัวครับ
กลัว ความไปทุบ เราว่าป้อมบนเราแตกแน่นอนครับ
โอ้โห อีกทีนึงครับ อีกทีนึง อีกทีนึง
อีกทีนึงคุณตายใช่ไหมครับ
โอ้ย ไม่ครับ อีกทีนึงวาเดนตาย เขาหนีเพิ่มเลือดทันนะครับเมื่อกี้ แอบ เกือบเป็นซากศพให้ผมแล้วเชียว เอาละครับ เหมือนเขาจะทำเปรี้ยว โชว์เปรี้ยวหรือเปล่า สวนมะนาวหลังบ้าน
สุดทางปืนครับสุดทางปืน เพิ่มปืนให้เขาครับ เขามันหนาวครับเพิ่มปืนให้เขา
<laughs> คุณนึกว่าทำอะไรเป็นแผงเนาะ ในวันนี้ก็กดใช้ขวดไปจนหมดแล้วนะครับ ก็จะไปดูว่า เฮ้ย ข้างล่างได้อะไร
บนหายครับบนหาย
ให้มันหายไปครับ
<laughs>
ได้ regeneration นะครับ โอ้ เข้าทางเลย
ล่างเอาไหมครับล่างเอาไหม
อย่าครับ คุณเวลไปครับ คุณไม่ต้องมาสนใจผม
แบ็กสมิธ คุณว่าจ้องเอาผมอยู่มั้งในตอนนี้ ผมต้องสำรวจหน่อย ว่ามีใครมาหรือไม่
แน่ ผมไล่ทุบนะครับ ผมไล่ทุบ จะเอาเป็นท่าหนึ่งกับท่าสองนะครับ ท่าสองวงมันจะกระจายวงกว้างออกไป นะครับ 30% แล้วครับ มาอยู่ใกล้ป้อมกันจังเลย ไม่กล้าเข้าไปคิวเลย อยู่ใกล้ป้อมมาก พยายามไล่เข้าไปนะครับ
คุณนายครับ คุณนาย อยู่ไหม ไม่อยู่ นี่ดูกลางดูกลางตัวอย่าง
เยอะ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  เออง้างขวานทุบ แม่พอได้นกปุ๊บซ่าใช่
กลาง
รองเท้าเขาจะออกเป็นเร่งความเร็วนะครับ
หายอีกแล้วบนหายอีกแล้วบนแตกแน่นอน ถ้าจะบวกบอกผมนะครับผมมีวาร์ปลงนะผมมีวาร์ปลง เอาไหมเอาไหมเอาประเด็นเอาไหมเอาประเด็นไหม
รีบ รีบเลยครับรีบเลยดักหน้าเลยครับดักหน้าเลย
เอาไหมเอาไหม จัดไปสิครับอย่าให้เสียเติมปืน
ตู้
ดีครับอ้าวติดว่าท้ายจระเข้ กลับบ้านอย่างรวดเร็วครับกลับบ้านอย่างรวดเร็ว
โอ้โหมันใช้ double damage เพื่อที่จะกลับบ้านเนี่ยนะ
ก็ไม่มีมานาสินะ
เอมเบอร์วาเดนหลุดไปแล้วนะครับเรียบร้อย
สงสัยตาม ไปแล้วนะครับ
ครับก็จะออกเป็นแวลลี่มานานะครับแฮมเมอร์สตองใช้มานาได้สิ้นเปลืองทรัพยากรมาก เดี๋ยวผมไปแก๊งกับคุณครับคุณไม่ต้องห่วง
ดูครับผมแค่สกิลครั้งเดียวเลือด คนครับบวกครึ่งครับบวกครึ่ง
เดี๋ยวผมไปแก๊งกับคุณแน่นอน ครับ
ตอนผมมันคูณสองสินะ
เอาบนไหมล่ะคุณ
มาเลย เดี๋ยวมาดิ มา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 
ไปสิ
เรากดตามผมเลยดิ
เอ้า
คุณว่าตายไหม
คุณดักหน้าเดี๋ยวผมอ้อมหลังเอาผมอ้อมหน้าก็ได้
คุณว่ามัน มาเลยหน้าก็หน้าเลย
เดี๋ยวรอกัน
เข้าบวกแล้ว
รอกันเซ
เออ
ตันเลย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 
ตันครับตัน อย่าเพิ่งตันครับอย่าเพิ่งตันนะครับเติมปืนครับเติมปืน
ตู้
ร้อน ผมไม่ได้คิวเลยครับ
<laughs> ใจเย็นสิคุณไม่เริ่มใหม่ครับไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่ม
ไม่เลือก ไม่เลือกครับ
<laughs> สงครามมัน
เอาถ้า
สงครามมันเพิ่งเริ่มครับ <laughs> สงครามมันเพิ่งเริ่มครับคุณ
2-2 ก็แมตช์มั้ง ก็ผมมันโหดนะ
แหมง้างกว่า ต่อล่างไหมคุณต่อล่างไหม
มาเลยมาเลย คาดว่าไม่ตายนะครับตัวนี้ ต่อเลยครับเก็บไว้
โอ้ยคุณจะวิ่งหนีผมไปไหนอ้อมหลังเลยคุณอ้อมหลังเลยผมไล่หน้าเอ้ยเดี๋ยว
ผมไม่อ้อมครับผมต่อหน้าเลยครับ
อะไรของคุณเนี่ยอะไรของคุณเนี่ย โอ้ คุณเนี่ย
ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าป่าก็ได้ผมเข้าป่าก็ได้อะเข้าป่า
ผมเร็วผมเร็ว มันเห็นแล้วครับมันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โทษทีครับผมมีวิ่งเร็วนะครับ
<laughs> ผมหวานผมติดหวานอย่างเดียวเลย
ก็ใครบอกให้ไปทางนู้นเลยคุณ
อ้าวไม่รู้นี่ <laughs> นึกว่าไม่มีวงมีหวานเนี่ย นึกว่าเขาจะสบายใจอ่ะไม่มีใครมากวน
ก็ไม่รู้
เอาไหนต่อเอาบนใช่ป่ะ
เอาบน บนครับบน ออกอะไรอีกเจาะเวท
เขาจะคิวเราได้น้อยนะแต่เราจะคิวเขาได้เยอะเพราะจำนวนเราน้อยกว่าเขา
ก็เขามาเรามาสองคน
เรามาแค่2คนนะ แหมอะไรเนี่ย เอาป้อมเขาดีกว่าเอาป้อมเขาดีกว่า
บนไหมบน ผมมีการคิดให้วาเดนวาเดนวาเดนว่าไง วาเดนว่าไง เอากูนอสกูนอสว่าไง
โอ้
เอาให้ได้ครับ
โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงล่วงครับล่วงโห
เขาว่าเขาจะเอาผมได้ครับ
คุณนี่มัน เหลือร้ายจริงๆครับ
เป็นไปบ่ได้หรอครับเป็นไปบ่ได้หรอครับ
เหลือร้ายจริงๆครับ คุณมัน เหลือร้ายจริงๆครับแหม
ผมบอกแล้ว
<laughs>
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
คุณนี่มันอันตรายของแท้เลยเนี่ย
คนสุดทำเซียนนี่ครับคนสุดทำเซียน
สดทำเซียนนะครับ ผมจะกลับแล้วนะครับผมกลับแล้ว ดูเหมือนเขาจะคิวไม่ได้นะครับ
จับ
<laughs> ฝั่งนั้นก็ยังคิวกันไม่ได้เลย แหมบนเราก็จะแตกแล้วนะครับคุณ
เราไปเอาบนครับ
คุณออกเป็นอะไรเนี่ยโกดมาเชอร์ ถ้วยศักดิ์สิทธิ์สีแดงคาถาฟ้า วาร์ปแล้วก็มานา
สวดจ้า
ผมได้อะไรบ้าง <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับจะออกเป็นนี่ ครับแล้วก็เรา900ครับ
เอาตัดคลิปเลย
เอาบนนะคุณเอาบนนะเอาบนนะ เอาบนนะ
เราจะเป็นไปอย่างมันจะหลับเนี่ยโอ้ยแค่คลิปเต็มก็จะตายแล้วมั้งแค่คลิปเตะตายเลยไหม
ให้คลิปตีตายเลยไหมหรือยังไง
เอาคุณเอาเลยเอาเลย
โอ้ย อะไรกันเนี่ยโอ
ก็ผมมันมีฟืนนะครั้บ
เซ็งเลย
ก็ผมมีฟืนเนี่ยครับ
แหม
จงรู้ไว้ครับจงรู้ไว้
อะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกัน เขาเริ่มออแล้วนะคุณเขาเริ่มออแล้วนะ
ตามไหมครับ
โอ้โห
เอาคุณรอดก่อนเลยครับ
เดี๋ยวสิคุณผมไม่มีวาร์ปกำลังวิ่ง
ทำไมคุณจาอย่างนั้น
ผมละอิจฉาพวกวาร์ปมัน cooldown เร็วจริงๆเลย
ก็ไม่ซื้อมาเองนะคุณ
ซื้อแล้วแต่มัน cooldown 30 วิ คุณไม่หาหวานมาปักบ้างเอาตัวไหนก่อนนะคุณ
เอาไอ้
ไม่รู้ว่าคุณตันตัวไหนได้ผมเอาตัวนั้นอะ
เอาเป็นไรเพิ่มปืนเพิ่มเป็นไร เป็นไรไหม
นี่ครับ ไปไหน
ไล่ครับงานนี้มีไล่
ไปไหนครับไปไหนไปไหน เธอไปไหนฉันไปด้วย
ผมว่าจะลัด
ครับป้อมเลยครับ ป้อมเลยครับ ป้อมเลยครับ
ผมว่าจะลัดคุณ
ป้อมมีปัญหาครับ
งานป้อมคุณยังลัดผม
กระโดดทุบนะครับเมื่อกี้เป็นช็อตที่สวยมาก
ธรรมดา
แหม ช็อตเมื่อกี้ไม่น่าลืมได้เลยนะครับ
มันธรรมดา
ครับเดี๋ยวผมกลับไปก่อน เดี๋ยวผมมาใหม่ <laughs> เป็นช็อตที่สวยมากเลยนะครับ
พวกเรา
triple two นะครับเบิ้ลไป2ตัว
จะสูบอะไร
ไม่ฉีดบุ้งแล้วเหี้ย
เดี๋ยวหา
โอ้ยกดผิด <laughs> ไปกดรีมานา ครับเราก็จะปรับให้มันเป็นนี่นะครับให้เปลี่ยนเป็นสีแดงให้จะลดเกาะฝ่ายตรงข้ามลงนะครับ
ตอนนี้จะเอาอีมไหมครับตอนนี้
ไม่รู้สิครับอิ่มได้ผมคงจะอิ่มนะ อิ่มไม่ได้ผมก็ไม่อิ่ม
เดี๋ยวผม
<laughs> ผมเป็นคน
เดี๋ยวผมให้ล้างครับ
ง่ายๆ <laughs> อิ่มได้ผมก็อิ่มอิ่มไม่ได้ผมก็ไม่อิ่ม <laughs> ความคิดง่ายๆครับคุณผมไม่ซีเรียส เอาไหนเดี๋ยวเอาล่างดีกว่าปะ ปะคุณ ไปไหนคุณไปบนเหรอ
เดี๋ยวดู
เอาไงเอาไงกันแน่ เอาไงกันแน่ไปล่างไปล่าง
ไม่ออกมา
ไปล่างดีกว่าไปล่างดีกว่า
มันไม่ออกมาแล้ว
ใครหลายคนจะออกเป็นรองเท้า 1,450 ก็ได้นะครับ แต่ผมจะออกเป็นโกดมาเชอร์เพื่อเสริมการวิ่งเร็ว โอเคคุณดักหน้านะผมจะวนหลัง
นี่ มีเหยื่อมีเหยื่อครับมีเหยื่อ เอาเลยไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยตัวจริงหรือตัวปลอมวะเนี่ย
เอาครับเอาเลยครับ
<laughs>
ไหน skill ผมแรงไหมครับ
ตัวจริง ผมนึกว่าตัวปลอมนะเห็นนิ่มๆนึกว่าขี้
ขี้คนหรือขี้ครับ
<laughs> นิ่มมากเลยอ่ะโดนคุณตีไปกี่ครั้งเนี่ย
โดน skill ผมอันเดียวเลยครับ
โดน skill ท่าเดียวด้วยโอ้โห
skill ผมมันแรงครับ
นิ่มจริงๆครับเขานิ่มจริงๆ
มีคนหรือขี้ครับ
<laughs> นิ่มแบบนี้คนหรือขี้นะ
เอ้ยมันดันมา
กดกันไปก็เท่าเดิมครับ ผมเล็งป้อมกันแล้ว คุณถอยครับคุณถอยคุณถอยครับเดี๋ยวคุณได้หลบ
ผมเป็นเด็กนะครับ
กลับไปเลยครับกลับไปเลย
ผมถอยแน่ครับ ผมถอยแน่ครับ
ถอยแน่ๆ
เอ้ยออกไม่ได้คุณ
ออกไม่ได้ด้วย
ผมออกไม่ได้
ติดตรงไหนอ๋อติดปากหัวสิงโต
อ๋อค่อยๆออกไปมา
บทไหนวะ
นิ่มจริงๆครับไบเดนเมื่อกี้
เอาบนไหมเอาบนไหม
เอาบนครับเอาบนเอาบนเอาบน ได้ทีคิว
เรา มาเล่นหรือเรามา
ได้ทีลุมคิวกันใหญ่นะครับ
ปั๊มมันเฉย
เดี๋ยวผมจะรอเก็บตังค์ออกอันนี้ทีเดียวเลยครับ
เอากลางดีกว่าเยอะกว่า
เอาไงกันแน่คุณ
กลางครับ
กลางนะ ผมตันตัวไหนได้ผมเอาตัวนั้นแหละ
มาเด่นด้วย
เอาบนนะเอาบนอ่ะมันหนีกันไปหมดแล้ว
เริ่มจะครอบเรา
เอาเลยคุณเอาเลยเอาเลยผมเปิดอันติแล้วเนี่ย25 วิ
อย่าอยู่ใกล้กันครับอย่าอยู่ใกล้กัน
ตันดิคุณสวยครับ
ไม่ตัด นะผมติดหวานให้ก็ได้ครับ เป็นไรไม่รู้ผมติดหวาน
นี่ครับ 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 นี่ครับโอ้ยหมา
บนไหมครับ
สุนัขจรจัด มาแล้วครับวาเดนวาเดนมาแล้ววาเดนมาแล้วเอาไงเอาไง
ผมต่อให้3ครับ
จะสดจะเซียนหรือจะเกรียนแค่ไหน คุณจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเอาสิ
ป่ามรณะครับป่ามรณะ
เอาดิครับ
ครับครับครับ
เอาไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยว
เขาเริ่มลงมาออกันละ เราไปเล็มบนก่อนไหม
เดี๋ยวมันก็ออกครับเดี๋ยวมันก็ออก
รออยู่นี่จะรอใช่ไหม เห็นไหมรอเขาไปชนกับคีปเราอ่ะเดี๋ยวเราค่อยออกไปทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร เหมือนเขาจะเริ่มไม่กล้าออกจากป้อมกันละเขาเริ่มจะไปชนกับคีปเราละ
ไงบอกแล้วต้องออก
นี่ครับ
ของเลย
เขามากัน 2ตัวนะคุณ
ให้ดีกว่า
ตันครับคุณตันครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ตันครับหลับครับหลับหลับหลับ
ผมจะอดอิ่มครับผมจะอดอิ่มครับ
คุณไปไหนเนี่ยคุณตันดิ
นะครับเอ้ยสวยครับสวย
สวยครับสวย สวยครับสวยสวย ผมเป็นเจ้าชีวิตเอมเมอร์เลอร์วาเดนนะครับตอนนี้ นี่ครับ
ก็ผมเป็นตัวล่อครับ
นี่ครับ นี่ครับ แม่เขารู้จังหวะเขารู้จังหวะ
ผมขอล้าสักตัว
เขาจับจังหวะผมได้ด้วย
ก็ไม่รู้สินะ
เขาจับจังหวะแล้วเขาลาดบัตรลาดนะครับบัตรลาด
ก็ผมเป็นตัวล้านะเข้าใจ
สุดยอดครับสุดยอดไม่เป็นไรครับลาดไม่เป็นไรครับขอให้ชนะก็พอ
ครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
จะพาอิมครับจะพาอิม
แหมคุณจะพาผมอิมหรือผมจะพาคุณอิม
ก็ไม่รู้สินะ
<laughs> ผม80แล้วนะคุณคุณเท่าไหร่เอง คุณ 50โอ้ยยังมีสิทธิ์อิมอยู่มีสิทธิ์อิมอยู่
50 เดี๋ยวจะพยายามล้าครับ
<laughs> พยายามล้าถ้าจะทำได้ เดี๋ยวผมไปเอาบนนะ คุณอยู่กลางไหวไหมผม เอาบนดีกว่าคุณเอาบนไวเดนกำลังเปาะ
เอาผม
ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีขวดกับรองเท้ากับถุงมืออันเดียวเนี่ย
สงสัยเราโหดเกิน
โอ้ยกลางเหรอคุณ คุณวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมไปแล้วครับ
อุ้ย
ผมว่า
ผมได้นะคุณผมได้นะผมได้ผมบอกไว้ก่อน ผมได้นะคุณผมได้นะ
ก็เอาไปสิ ก็เอาไปสิ คุณครับฮะ อย่าง
เอ้ยยะติดครับโอ้เสียใจด้วยคุณไม่รอดแล้ว
ผมไม่รู้สินะครับ
ผมมาทันใช่ไหมเนี่ยผมมาทัน
ผมรอดได้ไง ไม่รู้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งใกล้ตายแล้ว
ผมเอาไปแล้วคุณเอาไปแล้ว
โอ้ย
นี่ครับตันติดเลยครับตบครับตบครับ
ได้แผลแล้วได้แผลแล้ว
ตบครับแหม ผมก็เล่นเก่งกันนะเนี่ย
เอาอีก ธรรมดาครับธรรมดา
ครับผมก็ยังเป็นเจ้าชีวิตเอมเมอร์วาเดนอยู่เหมือนเดิมครับ สมกับเป็น
อีกกี่ตัวครับคุณ
คนของผมจริงๆครับ
อีกสี่ตัวเองครับคุณ นี่
เดี๋ยวผมกลับไปเติมเลือดเติม mana ก่อน creep ทำซ่าฟาร์ม creep ก่อน
แล้วผมจะอิ่มครับ
นี่นะครับ skill 2ครับจะสร้างความเสียหายโดยรอบนะครับ 60% ให้แก่ creep หรือฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามที่อยู่โดยรอบนะครับ คุณอย่าไปแกล้งเขาสิ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้บ้านครับ
คุณอย่าไปขู่เขาสิเดี๋ยวเขาเวลกันไม่ได้โหอะไรของคุณเนี่ย
ก็ช่างมันครับ
คุณเนี่ยเป็นคนใจร้ายเนี่ยเอะอะคุณก็ไปยืนข่มขู่เลนเขา
ส่วนสูงผมไม่ได้เลยครับส่วนสูงผมไม่ได้
ไม่ไหวจริงๆคุณเนี่ย
มันฟาร์มหรือเปล่า ฟาร์มหรือเปล่าฟาร์มหรือเปล่า
เขาคงจะฟาร์มอยู่หรอกนะคุณ โดนไปขนาดนั้นเขาคงมีอารมณ์ฟาร์มนะ
บนนี่ผมคิดว่ามันเกือบไม่รอด
คุณระวังร่วงนะคุณระวังร่วงนะ
ผมต่อให้3ครับ
ต่อให้3โอ้โหคำพูด
ขนาดหนึ่งผมยังจะตายอยู่ครับ
<laughs> ขนาดแค่โคโนตัวเดียวคุณยังแทบจะเอาไม่ลงหรอก
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงวาเดนขออีกนิดนึง
แล้ว
ขยับเข้ามาอีกนิดนึง ผมอยากได้มันนะ <laughs> ติดตรงที่ผมวิ่งไปไม่ถึงเนี่ย เอ๊ะคุณ จะยังไงจะโดนคุมหรือเปล่า
ไม่ครับผมมี iPad ครับไม่ต้องกลัว
โอ้ยเอมเมอร์วาเดน คุณถอยได้คุณถอยไปเลยเอมเมอร์วาเดนถ้าคุณถอยทันนะ
ถอยมาเลยครับคุณถอยมาเลย
โอเค
ผมว่าผมจะชนะ
เขาคงถอยไปไม่ถึงคุณแล้วนะ
ลาดมา
เขาคงไม่มีทางถอยไปหาคุณแล้วนะ
ผมว่าตัวนี้ผมคิดว่าจะ
ผมคิดว่าผมได้นะคุณ โอ้โห คุณยังมี skill แบบนี้เหลือไว้อีก อะไรของคุณเนี่ย โอ้ชนะนะครับ
เอา
ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของผมนะครับ เราก็เล่นขำๆแบบนี้ครับแบบพี่แบบน้อง
เอาอีกเลยเอาอีกเลยเอาอีกเลยเอ้ยเพิ่งอย่าเพิ่ง
<laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ผมมี iPad ครับผมมี iPad
นี่ครับ นี่นี่นี่ โอ้โห คุณก็ยังล้านผมจนนาทีสุดท้าย
ねえ、二人は偶然ね、運命なんかじゃなかった。あなたが最後に逃げ込んだ場所がただ私だったのかもしれない。それでもそれが必然の始まりだった。思ったいつかの記憶のかけらたちが。